อ๋อครับยินดีต้อนรับครับวันนี้มาดู บั้งไฟบ้านถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
ถอยออกครับบั้งไฟล้าน
ตอนนี้ก็
ถอยออกถอยออก
ให้คน
ถอยออกไกล
อยู่ใกล้ๆขยับออก จะเริ่มจุดแล้วครับ อีกสักครู่ นี่ปิดท้ายวันนี้
คุณปนัดพงศ์
ด้วย
ครับ
บั้งไฟล้าน
พร้อมแล้ว
โดยเสียบอลนะครับนี่ จุดแล้วครับ
ไปดูเรือโดน แก
สุดยอดแล้วสุดยอดเลย นี่ฮะ บั้งไฟล้านบ้านถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ขึ้นไปแล้วฮะ สวยงามเลย โดย
แต่เราต้องแก้ผมนะครับทำเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบวินาที โอเคครับ ของไงกะลาควรจะพร้อมเด้อ